ผลกระทบของพายุดีเปรสชันเจิมปากาจ้ะพี่น้องจ้ามาเบิ่งก้อนเมฆไหลปกคลุมกันนะคะพี่น้องฝนก็ตกกระหน่ำนะคะสำหรับบ้านยายม้วนก็โดนผลได้รับผลกระทบเหมือนกันจ้านะคะตามไปชมนำกันเลยค่ะเบิ่งก้อนเมฆจ้ะพี่น้องก้อนขี้ฟ้านะคะพายุกระหน่ำจ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้ามื้อนี้ยายม้วนพาพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดตพายุดีเปรสชันนะคะพี่น้องเจิมปากาจ้าพี่น้องเป็นความกดอากาศต่ำจากประเทศเวียดนามนะคะพี่น้องจ้าแล้วก็กระจายปกคลุมมาสู่ภาคอีสานจ้านะคะตอนล่างคือบ้านยายม้วนเองนะคะมื้อนี้สภาพอากาศจ้าพี่น้องสองมื้อสองสองมื้อสองคืนแล้วนะคะพี่น้องเกิดฝนกระหน่ำนะคะทั้งกลางวันกลางคืนจ้าพี่น้องนะคะชาวบ้านบ่สามารถจะออกไปทำมาหากินได้นะคะหนาวเป็นพายุที่เป็นโปรยละอองของฝนนะคะพัดผ่านอยู่ตลอดเวลาจ้าพี่น้องหนักบ้างเบาบ้างจ้าพี่น้องลมมาบ้างแล้วก็หยุดบ้างนะคะเพื่อนๆจะมาอัปเดตนะคะพี่น้องเพราะว่าบ่บ่สามารถจะออกบ้านไปทำมาหากินได้เลยนะคะพี่น้องก็บ่มีอีหยังจะมาฝากพี่ฝากน้องก็จะมาอัปเดตนะคะบรรยากาศในมื้อนี้จ้ะพี่น้องสองวันสองคืนแล้วนะคะมื้อนี้เป็นมื้อที่สามแล้วจ้ะพี่น้องพายุเจิมปากาจ้ะพี่น้องเป็นความกดอากาศต่ำก็จะบ่มีท่าทีจะหยุดจ้ะพี่น้องนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพนะคะหายจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงทุกผู้ทุกคนนะคะให้ดูแลสุขภาพนะคะโรคร้ายที่ก้ามกายเข้ามาก็ให้พัดพายหายไปนะคะเพื่อนๆจ้าให้อยู่ดีมีแห้งสู้ผู้สู้คนนะคะมาอัปเดตให้ชมกันจ้านะคะบรรยากาศก็ครึมๆปกคลุมนะคะพี่น้องจ้าพายุดีเปรสชันเจิมปากาจะพี่น้องจะปกคลุมบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามนะคะตอนบนจะพี่น้องเอาตังเกียนะคะก็ทางบ้านเฮาก็ได้รับผลกระทบนะคะเพื่อนๆจ๋าผลกระทบอากาศต่ำกำลังแรงแล้วก็จะ กอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดผ่านปกคลุมนะคะพี่น้อง ทะเลอันดามัน ข่าวเพิ่นว่ามานะคะพี่น้องยายม้วนก็มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง ชมนะคะพี่น้องจ๋าบ้านเฮาก็โดนฝนกระทบไปนำกันนะคะจากจังหวัดหนองคายบึงกาฬนะคะพี่น้องจ๋า หนองบัวลำพู อุดรอุบล สกลนครชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์จ้าพี่น้องปกคลุมไปด้วยกันนะคะยโสธร อำนาจเจริญแล้วก็จังหวัด อุบลแล้วก็มาศรีสะเกษก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันจ้าเพื่อนๆจ้า บรรยากาศเบื้องก้อนเมฆนะคะเพื่อนๆไหลปกคลุมนะคะ ก้อนเมฆก้อนขี้ฟ้าไหลโงนใส่กันจ้าพี่น้องมาชมบรรยากาศไปนำกันจ้า ทำกันนะคะ บ่มีท่าทีจะหยุดเลยนะคะพี่น้องจ้า ปีนี้น้ำคงจะท่วมอีกได้บรรยากาศน้ำท่วมมาฝากพี่น้องจ้านะคะก็จะเกิดความเสียหาย ให้พี่ให้น้องจ้าพี่น้องเริ่มแล้วนะคะผู้อยู่ฟังห้วยฟังห้องน้ำก็เต็มทะลักเข้าแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ยายม้วนให้พี่น้องสังเกตนะคะท้องฟ้า คือ ก้อนขี้ฟ้านะคะเมฆฝนจะพี่น้องไหลโฮมกันนะคะ สังเกตบนท้องฟ้านะคะพี่น้องจ้า เห็นบ่เนาะพี่น้องจ้า ปุ่นละจ้าไหลเป็นโงนไปตุ้มทางอุบลราชธานีจ้าพี่น้อง พาชมบรรยากาศนะคะพี่น้องจ้า สามวันแล้วออกบ้านบ่ได้นะคะพี่น้อง เจ็บเห็ดเจ็บหาวก็ไปบ่ได้จ้ามื้อนี้ นอนตุ้มผ้าเหมือนเดิมละจ้ายายม้วน มืดในบ้านก็มืดครึ้ม หนาว โรคภัยไข้เจ็บนะคะพี่น้องจ๋ารักษาสุขภาพทุกผู้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดจากพยันอันตรายโรคร้ายทั้งหลายทั้งปวงนะคะเพื่อนๆจ้า ดูแลสุขภาพด้วยจ้า มื้อนี้ตะกะแต่เช้านะคะเพื่อนๆจ้า จนสวยนะคะ ก็บ่มีท่าทีว่าจะหยุดจ้ะเพื่อนๆจ้า ก็ทั้งลมทั้งฝนก็โหมกระหน่ำนะคะบะหนักบ้างเบาบ้างยายม่อนก็นำบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนะคะเพื่อนๆจ้าบ่มีแนวทางจะไปจ้านะคะก็นอน ตุ้มผ้าหนาว แล้วก็ออกมาชมบรรยากาศนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องยายม้วนคนเดิมจ้า กดกระดิ่งนะคะ เพื่อให้กำลังใจกับช่องยายม้วนเพื่อจะได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ เพื่อนๆ ยายม้วนก็จะขอตัวไปเพียงส่ำนี้นะคะสำหรับคลิปนี้หากพี่น้อง มีข้อชี้แนะหรือจะแนะนำแบบไหนก็เชิญใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อนๆจ๋าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มอบให้ยายม้วนตลอดมานะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์จ้า สวัสดีค่ะ